ทำอะไร
ซ้อมเหรอ
จะ blocking ค่าเต้นเฉยๆ
ออนไลฟ์เหรอ ไม่ได้มีเสียง
คุณมีคนเต้นมาด้วยเหรอ เฮ้ยคุณมีมาเอง ใช่ น้องหนูเองจ้ะ ว้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้านรับ job เพิ่มไหมลูก รับขนาด ปาได้รับ job เพิ่มจ้างได้นะเอาจริง
โอเคนะคะให้ด้วยได้ป่ะโอเค
จ้างได้เหรอ
จ้างได้เอานี่นี่นี่ไม่ได้พูดเล่น
คนละ500
จริงๆให้น้องนะแล้วเราจะได้มีค่าไปเลย
กดติดตามช่องนี้ไว้
ไออาร์ม
ฮะ
แต่ตอนท้ายอะแต่ไม่ได้แค่อุ้มตอนจบจะอุ้มตอน
แล้วใส่กระโปรงทำไง ก็เปิดไปสิคะเนาะ
ฮะ โชกี้หรอสมมตินะ
ทุกคนทำอะไรไออาร์มไลฟ์สดเหรอ
ใช่เขาห้ามอะไรเหรอ
มีงานอะไรครับโอ้โหให้ซื้อบัตรพูดทุกรอบ
ไม่ได้ห้าม พูดทุกรอบ
ลืม
3,500 fan meet 1,500คอนเสิร์ตเตงพรุ่งนี้แล้ว
ก็ยังถามว่างานอะไรครับ
พรุ่งนี้มาซื้อร่างงานได้นะครับ ฮะไออาร์มแย่มากหน้าฉันแมนมาก ฉันรับไม่ได้ รับไม่ได้ โอเคนี่ค่อยน่ารักหน่อย
พ่อเชล ได้ไหม
ไม่ได้
พ่อเชลสวัสดีค่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาดูเขางงแงดูเขางงแงค่ะ
ไม่ได้ น่ากลัวมาก
แคปค่ะแคปค่ะ
น่ากลัวมากอาม เออนี่น่ารัก
น่ารักเหรออันนี้ใครบอกเขาบอกหรือ
บอกตัวเองได้ไหม
คุณบอกเอง ตัวเองไหนตัวเองนี่หรือตัวเองนี่ ผมเรามันเกี่ยวกันนะ
เกลียดอะ ผม
เอาข้างหลังก็เลยจะปิวก็เลยจะปิว
เดี๋ยวจะปิว คุณมานั่งดีๆสิคะคุณอามคุณอาม
ก็เกาะกระแสอยู่มันต้องนั่งใกล้ไม่ได้ไง
คุณอามชุติมา คุณอามชุติมา คุณเป็นชุติมานิวส์เหรอ
อ่ะ
อาการคุณเป็นยังไง
เกาะกระแสอยู่
แล้วอย่างนี้เขาจะรู้ชื่อเพลงไหม
ไม่รู้
แต่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราร้องเพราะไม่เพราะเนาะพูดถึงอะ
เขาเรียกว่าเราอะ
พรุ่งนี้แม่จะร้องได้ไหมลาลับแลลับอะไรนะเพลงลาลับแล ลับ ลาลับ อะไรคะนะนับมันอะ ลาลับน่ะ
อ๋อ
หนึ่งร้องไงลาลับ เพลงอะเพลงชิงช้าสวรรค์อะ ลาลับแลอะไรอะ
แม่ต้องรับร้องโบรักสีดำเท่านั้นใครอยากฟัง กดติดตามช่องนี้ไว้
ใครอยากฟัง โบลักสีดำ เมื่อสุริยนแม่ร้องได้เพลงเนี้ยเพลงเนี้ยเมื่อสุริย
พ่อเล่นกับแม่หน่อยนะ
น ยามสน อุ้ย พยา
เราก็นั่งนี่นะอ๋อต้องปิดเสียง
ใช่
อ้าว
มูโน กาวาเอ้ย เดี๋ยวชูตี้ลงก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ฮัลโหล
ต้องลงต้องลงต้องลงแล้วนะ
ค่ะโหล test โหล test
ปิดเสียงก็ได้อะปิดเสียง